สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับปอยอีกแล้วค่ะ จากช่อง Channel ออยฟอร์ดปทุมนะคะ วันนี้ออยก็พามาชมรีวิวนะคะ เป็น Ford Next Gen Everest ค่ะ เป็นตัว Titanium Plus ขับเคลื่อน2ล้อ ตัวนี้นะคะ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 1,724,000 บาท มาพร้อมสีขาวมุกคันนี้นะคะ จะเพิ่มอยู่ที่ 12,000 บาทนั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะเขาให้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.0 ลิตรเลยค่ะ ที่ให้แรงม้าสูงถึง 210 แรงม้าค่ะ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 500 นิวตันเมตรเลย เดี๋ยววันนี้อ้อยพาไปชมชุดแต่งคันนี้นะคะ ว่าแต่งอะไรเพิ่มเติมให้กับลูกค้าบ้างนะคะค่ะสำหรับด้านหน้าค่ะ ก็มีการอัปเกรดในส่วนของตัวหน้ากระจังค่ะ เป็นกระจังของตัวสปอร์ตนั่นเองค่ะ จะเป็นสีดำเงาแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับตัวกล้องด้านหน้านะคะ ตัวนี้จะมีกล้องแบบนี้ตรงรุ่นเลยนะคะ เพราะว่าเป็นของตัวสปอร์ตเพิ่มแพ็กเกจนั่นเองค่ะ แล้วก็ติดตั้งเพิ่มเติมในส่วนอะคริลิกฝากระโปรงค่ะ เป็นคำว่าเอเวอเรสต์นะคะ เป็นสีดำเงาแบบนี้เลย หรือว่าลูกค้าต้องการเป็นฟอนต์ของ part แท้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ของรุ่นสปอร์ตก็สามารถแจ้งกันเข้ามาได้เลย ไฟหน้ารุ่นนี้เป็น multi reflector นะคะ แล้วก็มีไฟวิ่งกลางวันรูปทรงตัว C ค่ะ ติดตั้งเพิ่มเติมให้นะคะ ในส่วนของตัวชุดครอบไฟหน้านะคะ เป็นสีดำเงาแบบนี้เพื่อให้รับกับตัวกระจังหน้านะคะ ที่เป็นสีดำเงาแบบนี้เลย สำหรับด้านล่างนะคะ ก็มีการตกแต่งเพิ่มเติมในส่วนของการทำสีนะคะ ชายกันชนด้านหน้าหรือว่ากาบกันชนด้านหน้า ให้เป็นสีดำเงานะคะ ตัวนี้ก็จะรับกับตัวกระจังหน้าแบบนี้นะคะทำให้สวยหล่อลงตัวมากๆเลย เป็นสีขาวมุกตัดสีดำเงาแบบนี้นะคะ แล้วก็มีเรดาร์ตรวจจับคนเดินถนนพร้อมระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ มีเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้าทั้งหมดให้ 4 จุดเลยค่ะ ด้านข้างติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ เป็นชุดคิ้วล้อค่ะ เป็นสีดำเงาแบบนี้นะคะ ตัวคิ้วล้อนะคะ จะมีการซีลซิลิโคนเก็บงานให้ด้วยค่ะ ตัวนี้เขาจะยึดจากหมุดเดิมนะคะ หรือว่าตัวน็อตเดิมที่มาจากโรงงานนะ ไม่ได้เจาะเพิ่มเติมที่ตัวรถเลย ส่วนช่วงล่างของคันนี้เน้นเป็นช่วงล่างเดิมนะ แล้วก็อัปเกรดล้อแม็กให้เป็นของ A Vampire ขอบ 20 นั่นเองค่ะ แล้วก็เปลี่ยนในส่วนของตัวยางนะคะ เป็นยาง Toyo Type RT Open Country นั่นเองค่ะ ซีรีส์ยางของคันนี้จะอยู่ที่ 275 55 R20 นั่นเองค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะ มีลายยาง มีลายแม็กในใจ หรือว่ายางแบบไหนที่ต้องการ MTRT หรือว่ายาง BF สามารถแจ้งกันเข้ามาได้เลยค่ะ แก้มข้างนะคะ ที่เป็นโครเมียมต่างๆ เราเก็บงานให้หมดเลย เป็นการ wrap สติกเกอร์หรือว่าทำสีก็ได้นะคะ แบบนี้เลยจะเป็นดำเงาให้ทั้งคันนะคะ รวมถึงกระจกมองข้างด้วยค่ะ ก็จะเป็นสีดำเงาแบบนี้นะคะ มาพร้อมกล้อง 360 องศารอบคัน มี blind spot ให้ด้วยค่ะ เตือนจุดอับสายตานะ มือจับที่มาจากโรงงานที่เป็นโครเมียมแล้วก็ทำสีนะคะ หรือว่าสามารถ wrap สติกเกอร์ให้เป็นดำเงาแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ด้านบนเป็นชุดคิ้วกันสาดเข้ารูป 4 ชิ้น แล้วก็มีการ wrap ในส่วนของตัวราวหลังคาและตัวหลังคาให้เป็นดำเงาครึ่งคันแบบนี้เพิ่มความเป็นสปอร์ตหรือว่าเป็นหมีแพนด้าแบบนี้นั่นเองค่ะ ด้านหลังนี่เลย ไฟท้ายเป็นแบบ signature นะคะ เป็น LED เต็มระบบเลยค่ะ เป็นชิ้นเดียวกับตัวงานคาดท้ายนะคะ จะเป็นเนื้อสัมผัสที่เรียบแบบนี้เลย ด้านในจะเป็นเนื้ออะคริลิกนะคะคำว่า Everest เป็นสีโครเมียมค่ะ มีกล้องถอยด้านหลัง ฝาท้ายเป็นระบบ hands-free kick sensor แล้วนะคะ เบาะแถว 3 สามารถพับไฟฟ้าได้แล้วค่ะ แบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าก็สามารถใช้งานได้สะดวกสบายเลย พับราบได้ยาวๆกันไปเลยค่ะนะแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังมีเซ็นเซอร์กะระยะให้ทั้งหมด 4 จุดเลยค่ะ แล้วก็ที่เป็นไฮไลท์ต่างๆนะคะ ที่เป็นตัวอะคริลิกโครเมียมนะคะ เราก็ไปทำสีให้เป็นสีดำเงาแบบนี้ทั้งคันเลยค่ะ ฝาถังน้ำมันเป็นออโต้แล้วนะคะ ช่วงล่างเป็นระบบ Watt-Link และคอยล์สปริงค่ะทำให้รถมีความนุ่มนวลนะคะ ลดการโยนตัวนั่นเองค่ะ ชายบันไดนะคะก็เป็นโครเมียมเราก็ wrap สติกเกอร์นะคะ ให้เป็นสีดำเงาแบบนี้เลย สวยหล่อลงตัวนะคะ มีความเป็นสปอร์ตมากๆเลยค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดที่ชอบ หรือว่าสนใจนะคะ ก็สามารถโทรเข้ามาคุยกับบอยได้เลยที่เบอร์ 091 503 6932 ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ